สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุน หรือถ้าใครทราบลัคนาก็สามารถดูประกอบกันได้นะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะเป็นการอ่านดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงปีใหม่เรามาดูนะคะว่าชาวราศีเมถุนหรือหรือลัคนาเมถุนนะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในสิ่งดีๆจะมีอะไรเข้ามานะคะ หรืออะไรที่เป็นปัญหาจะต้องแก้ไขแบบไหนจากพลังงานของดวงดาวนะคะ วันนี้วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงดาวก็ยังไม่ได้มีการย้ายเนาะก็จะอยู่แบบนี้ที่อาจารย์เขียนไว้นี่แหละค่ะ พลังงานก็จะเป็นแบบแบบนี้อยู่นะคะ ทีนี้เราก็มาดูดาวประจำตัวนะเรื่องแรกที่จะต้องพยากรณ์นะคะ ก็คือดาวประจำตัวของชาวราศีเมถุนมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธนะคะ ดาวพระพุธ ดาวพระพุธตอนนี้ไปอยู่ที่เรือนมรณะ ดาวพระพุธครองสองเรือนนะคะ เรือนพันธุด้วย เรือนตัวเองด้วยก็คือเรือนตนุลักษ์เรือนลัคนาเนี่ยนะคะตนุมรณะนะคะ พันธุมรณะแปลว่ายังไงนะคะณตอนนี้อาจารย์มองว่าชาวมิถุนบางท่านก็อาจจะทำงานอยู่ไกลบ้านก็ได้นะคะแปลได้สองประเด็นว่าถ้าใครอยู่ไกลบ้านก็อยากจะกลับบ้านก็ได้ มีความคิดอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงาน หรือทำการมูฟขอผู้ใหญ่ในการกลับมาใกล้บ้านก็ได้นะคะมีเกณฑ์ที่จะเป็นอย่างนั้นหรือถ้าใครอีกมุมนึงบางท่านก็อยากจะไปทำงานทางไกลก็ได้อีกนั่นแหละค่ะจริงๆแล้วมันอยู่ที่ดาววงในด้วยนะคะว่าอยู่ในเหตุการณ์ไหนแต่นี่เรามองภาพรวมๆนะคะว่าณตอนนี้ดูพลังงานดวงดาวท่านก็ไม่ได้เสียหายเพราะว่าท่านอยู่เรือนมรณะก็จริงนะคะ มรณะก็จริงแต่มรณะในแง่มีดาวช่วยอยู่นะคะดาวช่วย ดาวช่วยคือดาวอย่างดาวพระศุกร์อย่างเงี้ยก็เป็นคู่ธาตุน้ำกับดาวประจำตัวของราศีเมถุนนะคะเป็นคู่ธาตุน้ำกันหรืออาจจะมองตัวเนี้ยเป็นปัญหากันบ้างก็คือพระศุกร์พระเสาร์แต่อย่าลืมว่ามีมีมีตัวแปรหรือตัวกันเนี่ยดาวที่เป็นปัญหากันก็จะไม่ได้ทำลายกันเพราะว่าพระพุธดาวประจำตัวท่านเป็นคู่มิตรคู่ธาตุอ่าเป็นคู่ธาตุกับพระศุกร์เพราะฉะนั้นพระเสาร์กับพระศุกร์ก็จะไม่ได้ทำร้ายกันอะไรแบบรุนแรงต้องแปลอย่างนั้นนะคะถ้ามุมมองนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้การใช้โอกาสดีๆนะคะโอกาสดีๆให้เป็นประโยชน์ในแง่ การใช้สติด้วยนะอาจารย์ต้องบอกเลยว่าเรือนมรณะเป็นเรือนที่เราจะต้องเราเป็นดาวพุธดาวสติปัญญาเราต้องรอบคอบ พระเสาร์เป็นดาวแห่งการคิด คิดแบบช้าๆคิดแบบ มีเหตุมีผล มองการไกลอ่ะไม่ได้ทำอะไรแบบบุ่มบามนะคะพระเสาร์เนี่ยเพราะฉะนั้นในเมื่อมรณะเป็นเกษตรน่ะ อาจจะแปลว่าท่านคิดจะทำอะไรการใหญ่แต่คิดแบบ ใช้สติ แบบช้าๆได้พาเล่มงามก็ได้ อาจารย์มองประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าอะไรพระศุกร์เนี่ย มาจากเรือน คำว่าบุตตะนะคะ บุตตะคือการลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอ่ะ เพราะฉะนั้นในเมื่อมากุมกับ พระพุธดาวประจำตัวอยู่เรือนมรณะก็กลายเป็นการลงทุนอะไรต้องมีสติวางแผนให้มันยาวๆอ่ะเออ เนี่ยคู่ สมพลพระพุธกับพระเสาร์เนี่ยเป็นคู่ที่ต้องคิดวางแผนยาวๆนะคะต้องมีการแบบดูโปรเจกต์ของท่านอ่ะอืม ว่า ระยะยาวจะเป็นยังไงอย่ามองระยะสั้นนะคะถ้าความหมายดาวเป็นแบบนี้ต้องมองระยะยาวๆว่ามันจะส่งผลดีผลเสีย อะไรยังไงนะคะเพราะว่าบุตตะ พระศุกร์ก็มาจากเรือนวินาศด้วยเพราะนั้นยิ่งต้องคิดเยอะๆแล้วความเสี่ยงก็จะ แบบลดลงหรือเกิดอะไรขึ้นก็น้อยที่สุดนะคะน้อยที่สุด ในช่วงอย่างนี้นะคะทีนี้เรามามองช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็คือช่วงที่มีการ ยกกันย้ายของดวงดาวเนี่ยแหละค่ะดาวยกดาวถอยหลังเดินหน้าพักมนเสิร์ตก็ว่ากันไป ดาวพระพุธเนี่ยนะคะวันที่สิบสองมกราเนี่ยจะเดินถอยหลังกลับมาที่ธนูก็คือดาวประจำตัวของเมถุนเอง เดินย้อนมาที่ธนูเดินถอยหลังพอเดินถอยหลังมาที่ธนูอยู่ในเรือน ปัตตนิและก็ เล็ง ลัคนาตัวเองอยู่ และก็ได้ตำแหน่งประ ได้ตำแหน่งปะนะคะ พันธุ ปัตตนิ นะคะที่อาจารย์มองว่าทุกคนบางท่านอาจจะเดินเรื่องของ การเดินทางไปทางไกลอย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์ได้ไป นะคะพอมาอยู่เรือนปัตตนิอันนี้มันเป็นคู่เอกสาร คู่วิชาการคู่เอกสารคู่การเดินเรื่องที่จะได้รับความสำเร็จ นะคะก็พระอาทิตย์ก็จะมาส่งเสริมให้ดาวพระพุธเนี่ยที่เป็นปะมีกำกำลังอะมากขึ้นเพราะทำไมอาจารย์แปลอย่างนั้นก็เพราะว่าพระอาทิตย์มาอยู่เรือนของพฤหัส อ่าพฤหัส กับพระอาทิตย์เป็นคู่มิตรใหญ่กันเพราะฉะนั้นพระหัสก็ต้องส่งผลให้พระอาทิตย์มีกำลังมาก แล้วพระอาทิตย์ก็ส่งผลให้พระพุธ ที่เป็นปะมีกำลังมากขึ้นเพราะพระพุธอยู่ในเรือนของพฤหัสก็เป็นคู่วิชาการคู่สติปัญญาที่อยากทำอะไรก็จะต้องทำได้แล้ว พันธุคือความคิดคือความมั่นคง อ่ามาอยู่เรือนปัตตนิการได้รับความร่วมมือจากผู้ใหญ่เห็นไหมฮะ จากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ยังสนับสนุนในเรื่องของการงานของท่านเป็นอย่างดีนะ พฤหัสเป็นเจ้าเรือนกัมมะด้วย กัมมะมาอยู่สุภะ นะคะและเป็นเรือนปัตตนิด้วยก็แปลว่าความร่วมมือจากผู้ใหญ่ หัวหน้าเจ้านายให้การสนับสนุน กับชาวเมถุนก็ไม่ได้มองในเรื่องของเสียหายนะคะประก็ไม่ได้แปลว่าเสียเสมอไปนะ นะคะมันแปลว่าท่านอาจจะ ความคิดเนี่ยท่านอาจจะรอบคอบมากขึ้นไม่ได้ทำตัวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะวางก้ามยโสโอหัง ในความหมายพระอาทิตย์ก็จะซอฟลงในในแง่ของบทบาทการแสดงออกอะเพราะมาอยู่เรือนของ พฤหัสก็จะมีสติปัญญา ดาวสติปัญญา นะคะที่มากขึ้นใช้ความคิดใช้ หลักการพวกนี้ให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์มาจากเรือนอะไรอ่ะมาจากเรือนสหชาก็คือการติดต่อการสังคมการแสดงออก กับสังคมอ่ะ ตัวตนของท่านอ่ะท่านจะวางตัวเป็นท่านไม่กลางบอกเลยอย่างเงี้ยท่านรู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตน การเข้าหาผู้ใหญ่ให้เป็นประโยชน์ นะคะก็จะแปลในแง่ของความหมายดีในแง่ใช้ความหมายคำว่าประ ประให้เป็นประโยชน์ประคือการลดบทบาทของตัวเองนิดหนึ่งเพื่อความสำเร็จ ที่จะเกิดขึ้นหวังผลอาจารย์ถึงบอกช้าๆได้พาเล่มงามนั่นเอง นะคะสำหรับชาว เมถุนนะคะแล้วเรามาดูวันที่สิบสี่เนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ย ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสหชาการติดต่อการสื่อสารเนี่ยเดินเข้ามรณะ บางท่านเดินเรื่องที่จะไปต่างประเทศก็ได้มรณะ สหชะ มรณะคือทางไกลนะ มาจับคู่กับดาวพระศุกร์ ก็เป็นคู่สมพลนะคู่ธาตุไฟนะก็แปลว่าท่านเดินเรื่องพวกนี้ได้รับความสำเร็จไปด้วย ในแง่ของดาวพระอาทิตย์ มาส่งผลในแง่ของการเจรจาสื่อสารกับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ว่าไปก็ จะได้รับความสำเร็จในแง่คู่สมพลนั่นเองนะคะ หรือถ้าเป็นศัตรูนะคะ วินาศ มรณะศัตรูก็ทำอะไรชาวเมถุนไม่ได้นะคะ ต่อไปนะคะในแง่ของ ดาว วันที่สิบหกก่อนวันที่สิบหกมกราเนี่ยดาวพระอังคารเนี่ยซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกับ เป็นดาวคู่มิตรกับพระศุกร์นะ แต่เป็นคู่ วิวาทะ กับพระพุธที่เป็นดาวตัวตนของชาวเมถุน เพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้ เราจะแปลยังไงในเมื่อพระอังคาร เป็นคู่ศัตรู เป็นคู่ศัตรูแล้วมาอยู่เรือน เอ่อ ปัตตนินะคะ เล็งเล็งรักจับกลุ่มกับดาวตัวตนจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ พระอังคารครองสองเรือนนะคะ อริ อริลาภะ อริเนี่ยคือปัญหาอุปสรรคอยู่แล้วแหละมาเล็งเนี่ย อันนี้ก็ต้องระวังคำพูดคำจานั่นแหละ ที่อาจารย์พูดไปอะดาวคู่นี้จะต้องระวังคำพูดต้องมีสติต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยก็จะไม่เสียหาย ท่านก็จะใช้ความหมายลาภะให้เกิดประโยชน์ดาวพระอังคารลาภะเนี่ยโชคลาภถึงตัวได้แต่ท่านแค่ต้อง ต้องไม่ยโสโอหังต้องรู้จัก ยิ้มแย้มแจ่มใสต้องรู้จักเข้าสังคมให้เป็นน่ะ อ่าท่านใช้บทบาทเนี่ยท่านก็จะได้ประโยชน์จาก ดาวพระอังคารเต็มที่ในแง่ของโชคลาภถึงตัวเพราะเล็งลัคนาอยู่ อ่าโชคลาภถึงตัวเพราะเล็ง ลัคนาเมถุนอยู่พระอังคารนะคะเราก็ใช้ความหมายภพให้เป็นประโยชน์ด้วย และพระอังคารก็โยกกับพฤหัสเป็นคู่สมพลนะคะ แล้วก็มาพระอังคารมาอยู่เรือนพฤหัสนะคะ พฤหัส เป็นเรือนสุภกรรมะเนี่ยท่านก็ยังมีโอกาสถูกโปรโมทในเรื่องของงานเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งจากผู้ใหญ่หรือท่านเดินเรื่องของเอกสาร เนี่ยพระพุทธคือเอกสารเนี่ยไปต่างประเทศก็ได้นะคะมรณะ อ่ะกรรมะของดาวพฤหัสก็มีโอกาสสำเร็จหรือใครไปสอบอะไรอ่ะสอบชิงทุน สอบเรียนต่ออะไรเนี่ยที่เป็นนักเรียนนักศึกษา ที่ไม่ได้อยู่วัยทำงานก็ยังได้ผลประโยชน์ จากความหมายดาวคู่สมพลพฤหัสกับพระอังคารพระอังคารมันอยู่เรือน พฤหัสเล็งลัคนาของ ชาวเมถุนเองนะคะอันนี้คือดาวให้คุณแบบนี้นะคะ กรรมะคือการงานการธุรกิจการเรียนการศึกษาหาความรู้พวกนี้นะคะก็จะเป็นพลังงานคู่สมพลที่ active ที่ใช้สติไปในทางที่ถูกต้อง เกิดขึ้นนะคะแล้วก็วันที่ สิบหก มกราคม อ่ะโอเคอาจารย์พูดไปแล้วโทษนะคะวันที่สิบเก้า มกราคมดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์เดิน ย้อนมาที่ราศีธนู ย้อนมาที่ราศีธนูก็ เป็นมหาจักร แล้วก็กลุ่มกับ พระอังคาร อ่ะช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเลิศดีเลิศของชาวเมถุนเลยนะ นี่ไงฮะก็เกิดทำให้พระพุธมีกำลังมากขึ้นเพราะอยู่ภพที่ดีก็คือปัตตนิ ปัตตนิแปลว่าการได้รับความร่วมมือความช่วยเหลือเกิดขึ้น ผู้ใหญ่อุปถัมภ์มากๆขึ้นมากยิ่งขึ้นต้องบอกมากมากๆนะคะ <coughs> ขอประทานโทษค่ะ <coughs> ในความหมาย คู่ธาตุน้ำ คำว่าประเนี่ยกลายเป็นเข้มแข็งขึ้นมาทันทีเลยอะเพราะว่ามีดาวส่งเสริม และเป็นมหาจักรอะ เป็นดาวคู่ธาตุน้ำเป็นมหาจักรทำให้ประเนี่ย เข้มแข็งแข็งแรงขึ้นมา ดาวพระศุกร์มาส่งเสริม ทำให้พระพุธดีขึ้น พระศุกร์เนี่ยมาจากเรือนอะไร บุตตะ มาจากเรือนบุตตะบุตตะปัตตนินะคะการคิดการลงทุนอะไรใหม่ๆหรือแม้กระทั่ง การเล่นหุ้นก็ได้นะคะ ท่านมีความคิดจะเล่นก็มีนะบางท่านเป็นอย่างนั้นนะคะ ในความหมายบุตตะมันคือความเสี่ยง แต่เป็นความเสี่ยงที่ เล็งลัก ได้ผลประโยชน์ อ่าได้ผลประโยชน์ ที่ดีเกิดขึ้นการได้เงิน <coughs> คู่ธาตุน้ำคือเงินเยอะนะคู่มิตรเนี่ยพระศุกร์คือดาวการเงินด้วยนะคะความหมายของดาวศุกร์ไม่ได้พูดในเรื่องของความรักความ อ่อนโยนความรู้สึกอย่างเดียวพระศุกร์คือการเงินเพราะฉะนั้นเมื่อพระศุกร์มาอยู่เรือนปัตตานีอ่ะ เอ่อบางท่านก็อยู่ๆคนรักก็โอนเงินมาให้ก็ได้นะ เงินลับๆวินาศเงินเสน่หาลับๆก็ได้นะ อ่าแบบนั้นก็แปลได้ด้วยเหมือนกันนะอย่าลืมเป็นคู่คู่ในเรื่องของความรัก คู่การเงินคู่ความรักได้เหมือนดาวกลุ่มกันส่งผลในเชิงบวกนี่ก็จะไม่ขัดแย้งอะไรกันมากมายละกลายเป็นดาวมันมัน มันกระจายพลังอะดาวกระจายพลังดาวที่ขัดแย้งก็จะไม่ขัดแย้งเพราะว่ามีกรรมการมาช่วยเหลือเห็นไหม พระอังคารกับพระพุธขัดแย้งพอมีพระศุกร์มาปุ๊บมันก็เหมือนเป็นตัวกรรมการที่ทำให้ดวงดาวมันกลมกลืนกันมันสามัคคีกันอะ อ่าความสามัคคีทุกอย่างอะเมื่อมีการร่วมมือ การร่วมแรงร่วมใจในภพปัตตนิคือร่วมมือร่วมแรงร่วมใจไม่ว่าท่านอาจจะทำธุรกิจกับ กับคนรักของท่านก็ได้นะเพราะว่าท่านมาอยู่เรือนพฤหัส เรือนพฤหัสเป็นเรือนอะไร กัมมะ สุภะเห็นไหม ก็แปลถึงความร่วมมือโยก พฤหัส พระศุกร์ โยกกันและเป็นมหาจักรบูแบบสำเร็จใหญ่ๆเลยอ่ะการลงทุนที่คิดไว้บุตตะคือการลงทุน ก็เกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในความหมายคำว่าปัตตนิ อ่านะคะพระอังคารก็เด่นมากจะเป็นอุจจวิราชอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดินมาตรงนี้ว่าเป็นอุจใช่ไหมฮะ ก็ยิ่งส่งเสริมทำให้แบบ ทุกอย่างอ่ะ ไม่ไม่คาดคิดคาดฝันว่าเฮ้ยมันดีขึ้นได้ยังไงอ่ะมันจะดีขึ้นชนิดเมถุนประหลาดใจก็ได้นะฮะอาจารย์ว่านะ เนี่ยอันนี้ดาวจะส่งผลไปถึง เดือนมกราทั้งเดือนอ่ะถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราก็ ให้ผลดีแบบนี้เพราะฉะนั้นท่านก็ เอาความหมายที่อาจารย์พยากรณ์ไปเนี่ยลองไปประยุกต์ ใช้กับดวงท่านลองดู นะคะว่ามันจะเป็นจริงไหมเพราะอาจารย์มองว่ามันมีโอกาสแบบเนี้ย ที่จะเกิดขึ้น ที่ดีๆกับท่านน่ะ ในเรื่องของการงาน เรื่องของการเรียนอย่างเงี้ยเรื่องผู้ใหญ่อุปถัมภ์ อาจารย์ต้องบอกว่าสุดยอดของช่วงจังหวะดีๆเนี่ยที่ อย่าบอกว่า ดาวเดินถอยหลังแล้วเสียเสมอไปมันก็ไม่เสียหรอกค่ะเพราะว่ามันอยู่ในความหมายปัตตานีความร่วมมือ นะคะนี่ก็คือ อ่าดวงดาวให้คุณแบบนี้ที่อาจารย์มองเห็นนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวเมถุนอาจจะ ใช้คำพยากรณ์ของอาจารย์ไปเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองอาจารย์ก็จะ มีความสุข สำหรับคำพยากรณ์และเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านยังให้การสนับสนุนนะคะรับชมรับฟังคลิปของอาจารย์ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะคะ กด subscribe ติดตามนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ติดตามหรือท่านที่ติดตามอยู่แล้วอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ยังเสมอต้นเสมอปลายนะคะ อ่ายังไงก็รอดูคลิปถัดๆไปนะคะอาจารย์จะพยายามที่จะมาทำคลิปทางโหราศาสตร์ให้มากขึ้น อ่าจะแบ่งเวลามาทำนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่ติดตามช่องกิ่งไผ่พยากรณ์ค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ